จนมาเจอกับภรรยาคนเนี้ย
ครับ
จนแฟนคนเนี้ยก็คบกัน
เจอกันได้ยังไง
ไม่มาจีบกูไปกับพี่โจ พี่โจไป demo เป็นการไป demo ครั้งแรก
ตอนนั้นเลิกเล่าอย่างพี่ยัง
ยังแดกเหล้าอยู่ไป demo เลิกเลยล่ะ แดกเหล้าแดกเหล้าไอ้สัตว์แม่งน้องคนเนี้ยวิ่งมากูก็เห็นไอ้เหี้ยคานเข่าไปไงตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ตัวเล็ก
คานเขา
ไม่ใช่คานเข่าไอ้เหี้ยตัวมันเตี้ยตัวมันสั้นมันวิ่งมา เดินมาชนแก้วกูเอาแล้วไอ้น้องคนนี้นี่
แล้วไง จะตาขาดนะ
จะตาขาดละจะตาขาดแน่จะตาขาดแน่กูก็ คอ ทำก็นั่งงงกันอยู่สองคนกูจำได้ตอนเมียกูรู้เอาแตงโมออกมาหั่นจากตู้เย็นมาตัก มือไอ้เหี้ยหั่นแตงโมทำเหี้ยอะไรกูก็จะงง
เหรอ
กูวิดีโอคอลมาตอนนั้นทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกับเมียอยู่ทำอะไรอยู่ลูกเขาก็กูไม่คุยกับเมียกูก็คุยกับลูกหนูก็เล่นเขียนจดหมายหาซันตาคลอสอยู่หน้าบ้านเห็นป่ะมันจะมีต้นคริสต์มาส
เออ เออเออ
เขียนว่าอะไรลูกไอ้สัตว์เขียนปีนี้หนูอยากให้ครอบครัวรักกันเหมือนเดิม เล่นกันเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเขียนยาวเลยไอ้สัตว์แล้วกูจะทำยังไงไอ้เหี้ย
นี่ล่าสุดเลยเนี่ย
ล่าสุดสิอาทิตย์ก่อนเนี่ย ตอนที่ทำเพลงไอ้ยามเช้าอ่ะยามเช้ามันสตู28 ป่ะ
และเท้าสตู
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าน
เท้าสตู28ไม่ได้ตรงนี้
ไม่ใช่บ้าน หลันนูนเอ้ยแค่มึงมาคุยแป๊บเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันแล้วครับกับรายการรสวิวาห์นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเปิดอย่างนี้
ค่ะพี่กอล์ฟค่ะ
จะเปิดแบบไม่ให้ตั้งตัว
ยินดีต้อนรับนะคะ
เอาเหรอ
พี่ก๊อฟปีนี้อายุเท่าไหร่เหรอคะพี่
ปีนี้42แล้ว
42
อุ้ย
พี่ก๊อฟมากกว่าเรา2 ปี
2 ปี
เราไปเห็นในแจ๊สนี่
ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ใกล้ๆกัน แต่เด็กตั้งแต่เห็นเมื่อก่อนไม่เขาไปกับพี่แม็กก้าไง
ใช่ ใช่ใช่พี่
เขาเป็น hype man พี่แม็กก้าแล้วก็น้องต่อด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ไปกับน้องต่อ
เออน้อง
ใช่
ด้วยก็
ต่อ
ไปกันแจ๊สต่อเห็นตั้งแต่แบบก้านคอกับเมื่อก่อนก้านคอดัชจินแม็กก้านี่เขาใกล้ๆกันใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่พี่
เพราะว่าแก๊งเขานี่แก๊ง NYU ไง
เออใช่
เราทันตอนเขาเป็นฮิปฮอปตอนเข้า NYU ไหม
ไม่ค่ะอันนั้นน่าจะเป็นเมียสองเมียสามอะ
ฝากผลงานนะฮะ
เอาจบเลยวะโอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันไรรสวิวามึงขมมากเลยสัตว์
ก็ชีวิตที่ผ่านมาพี่ก๊อฟตั้งแต่ มากรุงเทพอยู่ที่เหนืออยู่นู่นนี่นั่นอะไรมาชีวิตมีแฟนมาบ้างไหมสมัยเรียนมีชอบใคร
จีบตลอดจีบตั้งโอ้กูนี่เป็นคนบูชาความรัก
มาตั้งแต่เรียน
จีบ ตั้งแต่เรียนกูมีไอ้เหี้ยแอบชอบผู้หญิงแต่อนุบาล
จริงเหรอ
ชอบทุกปีชอบปีละหลายคนชอบแบบวานชอบน่ารัก แต่ไม่จีบใครไม่ติดเลย
แต่เรากล้า
แต่กล้า
แล้วชีวิตอกหักที่สุดของพี่อ่ะ
อยู่กรุงเทพละ เป็นนักร้องละอกหักจากใครก็คือผู้หญิงคนนี้ที่กูแม่งเมา แล้วกูก็โทรป่วนหรือเมาทำเหี้ยอะไรเขาก็อยู่ทนกูอยู่กับกูเป็นปีแล้วนะเขาก็ไม่ได้
อืม
คนนั้นก็คิดว่าตอนนั้นก็คิดอยากแต่งงานกับเขา
ก็คือเป็นผู้หญิงที่เลือกเลยแหละ
แต่ เป็นผู้หญิงที่เลือกเลยดีมากทุกวันนี้เขาก็ดีแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เจอเขาแล้วนะเพราะว่าเขาก็กลัวไปเลยเพราะว่าตอนที่กูอกหักนี่กูก็แม่งโทรแบบ ไม่ดีนะโทรแบบ ฟูมฟายอ่ะ
1 2 3 4 5ที่เขาทนพี่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเมา
เมาล้วนๆเลย
แค่นั้น
ยังไงเวลาพี่เมาเราเป็นยังไงเอาที่เล่าได้
ก็ ไอ้เหี้ยกูเมาแล้วบางทีกูก็ไปอยู่หน้าบ้านเขาอย่างเงี้ยซึ่งบ้านพ่อเขานี่เป็นค่ายมวย
อ๋อคือพี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเป็นแฟนที่แบบคบกันเออ
เป็นแฟนกันใช่แล้วพ่อเขาแบบเป็นค่ายมวยด้วย
อืม
บ้านเป็นค่ายมวยด้วยกูก็ไปเมา คนเขาก็ดีที่พ่อเขาไม่ให้นักมวยออกมากระทืบเขาก็คงของพ่อเขาก็ใจเย็นเพราะไม่อย่างนั้นกูอาจจะตายได้
พ่อเขาก็ใจเย็น
อืม
เขาก็คงจะแบบช่วยอะไรอย่างเงี้ย เละเทะไปหมดคือมันป่วนไปถึงครอบครัวเขาป่วนไปถึงน้องสาวเขาป่วนไปหมดเลย เละเทะมาก
นี่คืออกหักที่ช้ำที่สุดแล้ว
ๆช้ำแล้วก็แม่งพออกหักยิ่งเมาอกหักก็ยิ่งเมาเมาก็ยิ่งฟูมฟาย
ก็คือเนี่ยอกหักตรงเนี้ยประชดชีวิตหนัก
เออ
ทำลายตัวเองไม่รักตัวเอง
อืม
ทำลายตัวเองไม่รักตัวเอง
มีผลกระทบกับงานด้วยเหรอพี่
มีผลกระทบกับงานมึงก็รู้อยู่
เข้าใจไม่ไปงานไม่นู่นนี่นั่น
ไม่ไปงานบางทีตื่นไปงานไม่ทันหรือสภาพเหี้ยพี่โจ้เลยเขาก็แม่งปวดหัวหมดอะไอ้เหี้ยกูก็นับถือพี่โจ้มากๆถึงทุกวันนี้กูยังรู้สึกว่ากูยังเป็นลูกพี่ได้ไม่ดีเท่าเขาเลยคือเขาเป็นเจ้านายที่ดีมาก
อืม สุด
ทีแรกผมมาเคยมีโอกาสไปถ่ายหนังแค่ครั้งหนึ่งผมดูลุคพี่โจ้เนี่ยไอ้เหี้ยคนนี้แม่งน่าเป็นคนเด็ดขาดเหี้ยอะไรไม่ใช่คือไม่นู่นนี่แต่สุดท้ายที่เป็นคนอารมณ์อร่วยที่
จริงๆแกก็ด่านะแต่แกไม่ได้อย่างที่บอกแกด่าแต่แกเป็นคนซื้อใจอะกูบอกไม่ถูก
เขาเข้าใจแล้วก็ให้โอกาส
เขาเข้าใจให้โอกาส
นี่ก็โชคดีนะพี่กอบผมเชื่อว่าการอยู่กับผู้ใหญ่เนี่ยโชคดีนะ
ใช่ถ้าได้ผู้ใหญ่
ถ้าอยู่กับเพื่อนด้วยกันนี่เหี้ยเลยนะ
ไอ้เฮียก็กูก็มีเพื่อนเฮียเหมือนกันกูก็อยู่ก็เฮียแต่ว่าผู้ใหญ่เขาเข้าใจรวมไปถึงแบบพี่ป้อก้านคอสมัยผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยพี่เต้งพี่เพชรอะไรเงี้ยก็
เออ อืม
อืม
ช่วยเหลือมาตลอดสมัยก่อนไม่มีเงินก็คือพี่พวกเนี้ยก็คือให้ข้าวกูกินแล้วเขาก็สอนกูว่าพี่ป้อสอนกูว่าไม่ต้องตอบแทนพี่แต่พี่ทำยังไงให้ไปทำกับน้องต่อ
อืม อืม
ให้จำอย่างนี้ไว้แล้วหลังจากนั้นมาโอเคเราก็เวลาเรามีน้องแต่เราไม่มีทางดีเท่าพี่เขาเลยคือเราเป็นคนใจร้อน
อืม
คือเป็นคนใจร้อน
อ่า
แล้ววันที่พีคที่เละเทะที่สุดเลยอะค่ะ ใครเป็นคนจัดการพี่ก๊อฟ
เอาอย่างนี้มันก็พีคเละเทะจนมีวันที่เราลืมผู้หญิงคนนั้น
อืม
แล้วเราก็ไปมีแฟนใหม่แต่ก็คบกันสั้นๆเพราะเมาก็หลังจากนั้นก็เมาก็เมาก็เมาเลิกเมาเลิกเงี้ยแต่ว่าคนนั้นน่ะคือหนักสุดแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็เมาพีคเมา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 จนมาเจอกับภรรยาคนเนี้ย
ก็ยังเมาอยู่ ครับ
อืม
จนแฟนคนเนี้ยก็คบกัน
เจอกันได้ยังไง
แม่งมาจีบกูเฮ้ยกูแม่งอยู่ใน demo เลยหล่อๆเลย
เออ
ไปกับพี่โจพี่โจไป demo เป็นการไป demo ครั้งแรกของกู
ตอนนั้นเลิกเล่าอย่างพี่ยัง
ยังเลยแดกเหล้าอยู่ไป
ยัง
demo เลิกเลยล่ะ แดกเหล้าแดกเหล้าไอสัตว์แม่งน้องคนเนี้ยวิ่งมากูก็เห็นไอ้เหี้ยคานเข่ามาไงตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ตัวเล็ก
ทานเขา
ไม่ใช่คานเข่าไอ้เหี้ยตัวมันเตี้ย
เออ
ตัวมันสั้นมันก็วิ่งมาตุ๊ก เขาก็พูดภาษาเหนือใส่กู
ค่ะ
อืม
มันมาเป็นพะเยาไอ้เจ้าไอ้เจ้าน้องกำลังพอหนังที่อ้ายเล่นมาเนี่ยกำลังดูหนังที่กูเล่น
อืม อืม
ก่อนออกมาเนี่ย โจแต่ไอ้อย่างมาล่อล่อเนี่ย
จริงเหรอ ตอนนั้นกล้าดักเรื่องอาการโอกาสป่ะไม่ใช่
ไม่เขาไปดูไอ้เรื่อง24 นอปล้นบ้างอะไรบ้างเขาดูทรูวิชั่นก่อนออกมาเที่ยวเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยบังเอิญ
อืมอืม อ่า อ่า
อ่า
ก็เดินมาชนแก้วกูเอาแล้วไอ้น้องคนนี้นี่
แล้วไง จะตาขาดแล้ว
จะตาขาดละจะตาขาดแน่จะตาขาดแน่กูก็ขอเบอร์ขอไลน์อะไรอย่างงี้ไว้ก็หลังจากนั้นก็เมาคืนนั้นก็เมาก็โทรไปหาก็จีบคนนี้ก็จีบยาวก็มาเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันกูก็เมา
อืม อืม
เมามาคนนี้ก็เกือบจะไป
พี่เอฟเฟกต์ของพี่เนี่ยเวลาพี่เมาเนี่ยแล้วผู้หญิงจะไม่ชอบพี่ซะส่วนใหญ่
ไม่ชอบไม่ชอบไอ้ที่ไม่มีใครชอบกูเมามึงก็ไม่ชอบ
เขาเมาแบบหลุด
ขวาง ขวางโลก
ขวางโลกเมาเอาละวาดครบถ้วน
แล้วทำไมน้องเบลเอาอยู่
ทอง คือมีอยู่วันหนึ่งก็ย้ายจากที่เดิมแล้วไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาได้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วเขาอ้วกแล้วก็ตอนนั้นอยู่กับพี่อินบุรกันพี่อินก็บอกเอ๊ะอาการมันแปลกๆลองซื้อที่ตรวจครรภ์ไปตรวจ ปรากฏว่าขึ้น2 ขีด
เป็นโควิด
ใช่ <laughs> ขออะไรของมึงเนี่ย
ความรู้สึกวันนั้นเป็นไง
แม่งกูบอกไม่ถูกกูนั่งร้องไห้เว้ย แต่ มัน มีความดีใจมันมีความกลัวมันมีความกังวล
มวลรวมมันหลายอย่าง
มวลรวมมันหลายอย่าง มึงเคยแบบร้องไห้แต่ไม่รู้ว่ามึงคือมันเป็นความรู้สึกที่
มันดีใจหรือเสียใจวะ
มันดีใจหรือเสียใจวะมันเป็นความรู้สึกที่มึงไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้เลยว่าเชี่ยนี่คืออะไร
เข้าใจ
เชี่ยกูต้องทำยังไงกับชีวิตต่อเขาก็โทรไปบอกแม่เขาแม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกเกิดขึ้นแล้วทำก็นั่งงงกันอยู่สองคนกูจำได้ตอนเมียกูรู้เอาแตงโมออกมาหั่นจากตู้เย็นมาตัก มือไอ้เหี้ยหั่นแตงโมทำเหี้ยอะไรกูก็งง
เหรอ
มึงทอมึงเอาแตงโมมาหั่นเลย ไอ้เหี้ยมันคืองงกันสองผัวเมียงง
คือไม่ได้งงแค่พี่แต่เบลก็งงด้วย
ไอ้เหี้ยเขาเด็กคืออย่างนี้เขาห่างพี่10 ปีแกปมันห่างกันเยอะเขาตอนนั้นพี่32เขา22ตอนที่เขาท้องอ่ะ
อ๋อกำลังเลยวัยรุ่นมานิดหน่อย
ไม่เพราะว่าเขาจะไม่รู้เขาจะไปบอกใครยังไง
ใช่
บอกพ่อแม่ไงผู้หญิงอาจจะเรื่องเดียวเลยผม
ผู้หญิงและที่สำคัญเขาเด็กด้วยหมายถึงว่าเขาเด็กเขาเพิ่ง
อืม อืม
อืม
22แต่เมื่อตั้งสติได้ไอ้สัตว์อยู่ๆกูรู้สึกว่ากูต้องเลิกเหล้า ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าพ่อกูเป็นคนกินเหล้าหนัก
อ่าอ่า
มากเหมือนกันจำได้ว่าตอนเด็กๆมีความทุกข์มากเพราะพ่อติดเหล้า พ่อติดเหล้าแล้วพ่อเมาอาละวาดเหมือนกูเลย
อืม
แล้วก็พ่อก็ไปเมาอาละวาดที่โรงเรียนอะไรเงี้ยอายเพื่อนอายเพื่อน กูก็เลยว่าไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นพ่ออย่างแรกอะกูจะไม่ทำเหมือนพ่อ
อืม
วันนั้นอยู่ๆแม่งอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งติดเหล้าติดเหล้าแม่งไม่กินจนถึงวันเนี้ย10 กว่าปีละ
เลิกเองเลย
เลิกเองคือรู้เลยว่าไอ้เหี้ยที่กูแม่งกินเหล้าเมาเละตลอดคือกูไม่ได้เป็น alcoholic กูไม่ได้โหยหาว่ากูจะต้องรู้สึกว่ากูอยากแดกอยากแดกอะไรเงี้ยมันไม่รู้จะไปไหนมันโหวงในใจมันกลับ
อืม อืม
อืม
บ้านไปแล้วมันไม่รู้อะไรคือมันไม่รู้จุดหมายปลายทาง
อ่า
อืม
กูจะทำอะไรเพื่อใครกูไม่มีอะไรแต่พอนี่ไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบจิ๊กซอว์ลงเป๊ะแล้วเชี่ยกูจะต้องอยู่เพื่อเด็กคนนี้กูจะต้อง ทำชีวิตให้ดีขึ้นเพื่อเด็กคนนี้
เออผมเข้าใจ
แล้วมันก็เติมเต็มพอดีเป๊ะเลยหลังจากนั้นแม่ก็คือเลิกเหล้าตั้งแต่วันนั้นนะกูไม่ได้รู้สึกว่ากูอยากจะแดกอีกเลยแล้วแบบไอ้เหี้ยอยากจะมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่งกูแม่งไปเล่นงานแต่งแล้วมึงคิดถึงแบบงานแต่งมันจะมีแก้วที่ใ
อืม
อืมอืม
ส่ไว้เสิร์ฟคน
อืม
แล้วเหมือนผู้จัดการกูหยิบแก้วผิดเอาแก้วเหล้าให้กูแดกแล้วกูจิบเข้าไปกูแม่งลงเวทีกูล้วงคออ้วกเลยคือไม่กินคือไม่กินนิดเดียวก็ไม่เอาแล้วก็ไอ้เหี้ยไม่ได้รู้สึก อยากจะสักนิดหนึ่งอยากจะไปเที่ยวกลางคืนไม่มีเลยลูกคนนี้มันมาเพื่อให้มันถึงชื่อชูใจมันเหมือนชูหัวใจขึ้นไป
อยาก
มันมาเพื่อทำให้มึงต้องกลับตัวมึงต้องมีหลักมีฐานเพราะตอน
อืม ไม่จะฟังอยู่วันที่น้องคลอดออกมาแล้วพี่ก๊อฟก็ปล่อยเพลงอะโอ้โห
เออ เออ
โคตรดีเลยอะอันนั้นดีมากเลยอะแบบ
มันคือกวีชีวิตของเขาที่เขาทิ้งเก็บเอาไว้อะ
ถามนิดนึงว่าหลังจากนั้นที่ท้องอะแล้วแบบใช้ชีวิตคู่ที่แบบเป็นคู่จริงๆอะ มันเป็นยังไงบ้างพี่
มัน เหมือนไม่ใช่แค่เราดีขึ้นมันเหมือนตัวเขาเองที่เมื่อก่อนเป็นเด็กเที่ยว
อืม
มันเหมือนแบบว่า
จนมีชูใจก็กลับกลายเป็นว่า
พอมีชูใจก็กลับกลายเป็นว่าเขาเองก็เปลี่ยนพี่เองก็เปลี่ยน
อืม
แล้วก็โอเคเรามาจับมือกันเราก็มาช่วยกันเก็บเงินประหยัดจำได้ว่าตอนที่ชูใจจะคลอดอ่ะแม่งไปคลอดโรงพยาบาลเนี่ยเราปิยเวชตรงข้างหน้าเนี่ยที่กำลังจะผ่านเนี่ยไม่มีเงิน
ค่ะ
มีอยู่ไม่กี่หมื่นไอ้เหี้ยปิยเวชช่
เหรอ
วยแบบช่วยแบบ ช่วยออกเงินแบบเหมือนเก็บครึ่งเดียวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยช่วยแบบช่วยจนชูใจเกิดออกมาหมอที่คลอดทำคลอดชื่อหมอพานุพงศ์จำหมอได้ชื่อหมอได้เป็นผู้มีพระคุณมากเก็บเงินมาก็คือแม่งโอเควางแผนการเงินใหม่เลยทำยังไงถึงจะค่อยๆเริ่มขยับขยายแล้วพอมันมีลูกเราจะรู้ว่าแบบดวงเราจะดีขึ้นคิดออกปะ
อืม ครับ ครับ อ่ะอันนี้เรื่อง
ใช่
เข้าใจ
จริงลูก
ใช่
เข้าใจปะ
ให้คุณลูกให้คุณ
ใช่
ลูกจากให้คุณดวงเรามันจะดีอยู่ๆแม่งก็เลยจะเริ่มมีงานเพลงโฆษณา
อืม
เริ่มจะแต่งเพลงโฆษณาทำ เริ่มจับเงินก้อนได้เว้ยเริ่มไปดาวบ้านได้เว้ยเริ่มดาวรถได้เริ่มผ่อนบ้านหลังแรกหมดเริ่มแบบดาวบ้านหลังที่สองมันจะค่อยๆ
มันดีขึ้นนะ
อืม
ขยับ step step ไปเริ่มทำร้านหมาล่าเว้ย
อืม
คนเริ่มมามันมีเงินก้อนนี้ก้อนนี้ไอ้เหี้ยมันก็ค่อยๆขยับขยายมาจนเรารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยชีวิตพี่ว่าทุกคนมีนะแจ๊กับแจงเองก็เปลี่ยน
อืม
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 ใช่ไหม
ใช่
พอเรามีลูกแล้วมันจะคิด หน้าคิดหลังมีสติแล้วมันจะมี
อืม
step ของมันว่าไอ้เหี้ยทำอย่างนี้จะดีไหมวะทำอย่างนี้จะดีไหมวะ
อืม
โยนความคิดไปใส่สมองมันหน่อยสิ
อะไร
เขาก็มีสติเขาทำ
มี
JSPKK นี่เขาก็ทำเพื่อลูกทั้งนั้น
เออ
โอ้ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรไม่ต้องพูดอยู่เฉยๆว่ะเดี๋ยวพางานไม่เดินด้วยต้องมาแวะทะเลาะกับมือคุยกับเขาอีก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขมเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาย้อนไปหน่อยพี่อยู่กับเมียพี่เนี่ย
อืมอืม
เคยทะเลาะกันหนักๆสุดอะ เรื่องอะไร
มันไม่ได้หนักขนาดนั้นว่ามันจะแบบเล็กๆน้อยๆ
เออเออ
ไอ้ที่เรื่องปัญหาของเขากับกูจริงๆนะ
อืม
มันคือแกปอายุที่มันห่างกัน
เข้าใจ
เขาท้องตั้งแต่เขาอายุยังเด็กที่เราปะ
อืม
พอเขาท้องได้อายุยังเด็กบางที
ความเป็นวัยรุ่นเขาหายไปช่วงนึง
ความเป็นวัยรุ่น มันห่างเพื่อนมันห่างความสนุกอะทั้งที่จริงวัย22มันคือวัยที่มึงที่
อืม อืม
เที่ยว
จะต้องจบใหม่แล้วมันจะต้องใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาปุ๊บแม่งเขามีชูใจปุ๊บชูใจก็จะติดเขาละคือในมุมหนึ่งเราสงสารเขาเพราะว่าเราเข้าใจถ้า
ลันลา เขาต้องเลี้ยงลูก
เขาต้องเลี้ยงลูกแล้วคือช่วงที่ชูใจเด็กๆเขาก็ทำได้ดีมากแต่พอตอนนี้ชูใจเริ่มโตเอาแล้วมันเริ่มกินเหล้าแล้ว
อืม แต่สำหรับผมอะอย่างวันนั้นจำได้ที่ไปอัดไอ้แม่สนิมบินหมดอะก็แฟนพี่ไปเที่ยวชูใจก็นั่งอยู่ก็อยู่กับพี่แต่ความรู้สึกผมไม่ผิดนะ
เออ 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 ไม่ผิดไม่ผิดเรา
ไม่ผิดที่พี่เจอบ้านผมพี่จะหนักกว่านี้อีก
ไม่ผิดคือถ้ามันไปแล้วมันคุมได้อย่างที่เราว่าไปเถอะอยากให้ไป
อ่า อ่า อ่า
ดูคอนเสิร์ตมึงเอาเลยมึงจะไปดูเกาหลีกี่คน
อ่า อ่า
ไปเลย
แต่มีดอกคุมไม่ได้
บางที อะไรนะ
มีดอกที่คุมไม่ได้
มันมีดอกที่บางทีเมาแล้วแม่งก็ไม่รู้เรื่องขับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะทะเลาะกันว่า
อืม
ไม่ได้อันนี้มันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราอยากให้เขาไปเที่ยวอยากให้เขาเมานะแต่เอาพอดีพอดีเขาต้องคุมไม่ได้อย่างเงี้ยอยากให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไร
อืม เคยมาทรงไหนที่บอกเราทรงแบบไหน
ทรงที่เมาหนักๆกูว่าที่ญี่ปุ่นไปด้วยกันแต่พี่ออกไปทำงานพี่ไปประชุมเขาก็ไปเที่ยวกับลูกเขาก็กินกลับมาไอสัตว์พอมาถึงปุ๊บหลับ
อืม
อาบน้ำ อาบน้ำมันเป็นประเพณีญี่ปุ่นเป็นประเพณี อาบน้ำตื่นมาอาบน้ำเดี๋ยวจะพาชูใจไปทำไปนั่นหน่อย ไอ้เหี้ยแม่งพูดไม่รู้เรื่องแต่กูบอกอาบน้ำลุกขึ้นมา
อืม
แล้วก็ล้มลงไปปุ้ม ไอ้เหี้ยกูว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้กูว่าไม่ใช่ละตื่นมาก็สวดไปนิดนึงสวดไปนิดนึงว่ามันอย่างนี้มันก็เกินไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า ด้วยอายุเราเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องดูแล
โดยอายุเราเป็นผู้ใหญ่เพราะเนี่ยถึงบอกว่าจริงๆเขาไม่ผิดเราเองก็ไม่ผิดเพราะปัญหามันคือแกปอายุที่เรา42แล้วเขา32คิดออกมาเขาก็จะแบบหนึ่งเราเองจะต้องพยายามจูนให้มันมากขึ้น
อืม อ่าอ่า
ไม่หรอกตอนเนี้ยเขาแค่คิดว่าตอนเนี้ยทุกๆอย่างมันลงตัวหมดแล้วพี่ก๊อฟ
ใช่เขาก็แค่อยากจะแบบไป
อืม
ใช้ชีวิตใช่แต่เขาก็สู้ชีวิตมากับพี่อะเขาหายไปประมาณช่วงที่เขาควรจะมันที่สุดพี่เข้าใจ
ใช้ชีวิตของเขา ไอ้เหี้ยนี่เข้าข้าง
อ่า
ป่ะเขาหายไปในช่วงที่เขาควรจะใช้ชีวิตที่มันที่สุดไง
เอาไอ้เหี้ยรายการนี้ไอ้สัตว์
เก็ตไหม
มัน
ไม่มี
ไม่ฉันไม่ได้เข้า
ธรรมชาติ
ความเป็นธรรมเลยไอ้เหี้ยจัก
ข้าง เธอดูสิเธอบอกเขาเมาเนี่ยเห็นไหมเธอบอกเขาเมาสุดท้ายเธอเหมือนส่องกระจกไหม
อ๋อ
แต่พี่มาอยู่บ้านผมพี่จะรู้สัจธรรมเลยว่าโอ้โหไอ้เหี้ยกูเคยแต่เมียกูเป็นไอ้เหี้ยนี่ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ผมก็เมีย
ไอ้เหี้ยสุดตีน
นะ
ไม่เราต้องใช้ชีวิตแล้วพี่เพราะเราใช้ชีวิตมา
แล้วลูกเราโตแล้วไงลูกเราโต
เราเลี้ยงก็เออเราเลี้ยงก็โตแล้ว
ใช่ลูกเรารู้เรื่องแล้วแล้วเขาก็โอเคเขาเข้าใจทุกคนต้องมีชีวิตของตัวเองไงแล้ว
แล้วลูกเราโตแล้ว
อ่ะ
พี่ชีวิตอะมีปัญหาแบบพอแบบอยู่ด้วยกันอะเคยแบบ
มีอะไรที่ช่วงปรับไหมปรับกว่าจะเข้าที่ถึงทุกวันนี้
เออปรับชีวิตอะ
หมดเลย
พี่ว่าพี่กับเมียต้องเจอกันครึ่งทางคือเมียพี่ด้วยความที่มันเด็ก
อืม
ด้วยความที่เขายังเป็นสาวอยู่เขาแบบยังสนุกอยู่ยังอะไรเงี้ยบางอย่างบางหน้าที่มันจำเป็นจะต้องทำเช่นการถือบัญชีบริษัท
อืมอยู่แล้วอืม
ที่เราป่ะเราเป็นคนเรามีเท่าไหร่เราให้เงินเมียเก็บอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วบางทีเขาบริหารบัญชีได้ไม่ดี
อืมอืม
อืม
เราก็ต้องให้เขาปรับว่าอันเนี้ยเราก็ต้องสอนว่าอันนี้ไม่ได้
อืม
อันนี้มันผิดอย่างเงี้ยมันเขาก็ต้องมีนะความรับผิดชอบมันคือแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องเปิดใจ
อืม
พี่พูดกับลูกห้ามแม่กินเหล้าหน่อยถูกใจพูดว่าห้ามแม่กินเหล้าหน่อยแม่กินเหล้าก็ไม่ได้เป็นหนักหัวใครนะครับป้าป๋า ไอ้เคียลูก ก็เขาก็มีความสุขของเขาเขาก็ไม่ได้ทำใครเดือดร้อนเอ้าแต่แม่กินแล้วแม่เดือดร้อนตัวเองแม่ถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่ดีทำไงลูกอันนั้นเขาก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
เพราะ ที่นี่อืม
เอ้าไอ้แค่ลูกสอนกูอีก
แต่ชูใจเหมือนเป็นคนพูดน้อยนะแต่ว่า
พูดน้อยแต่ว่าหนักหนัก <laughs> หนักมันจะชอบมีข้อคิดอะไรบางอย่างมันก็พูดถูกของมันว่าอย่างเงี้ยก็ทำให้เราเองก็ต้องเข้าใจภรรยาแล้วมากขึ้นเพราะว่า10 ปีแก10 ปีที่หายไปตอนนี้เราเองก็ต้องชดใช้ให้เขาเช่นเดียวกัน
ใช
อืม
่
เราเอาชีวิตเขาไปอ่ะโดยที่เขาได้อยู่แต่บ้านเราแม่งยังออกทัวร์คอนเสิร์ตเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยแล้วเขาอยู่กับลูกส่งลูกไปโรงเรียนทุกเช้ารับลูกกลับมาแล้วมันคือชีวิตมันก็น่าเบื่อพี่ดอกไป
อืม อืมอืม อืม
เข้าใจให้กินได้แต่ไอ้เหี้ยกินมันเป็น ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ชูใจเคยดุอะไรคุณแม่เขาบ้างไหม
ดู เหมือนการดุเรื่องแม่ตื่นสายไอ้เหี้ยลูกดุเรื่องแม่ตื่นสาย
ฮะ
นี่เหรอ
ของ
ของพี่
ไอ้เหี้ยดุเหมือนกันนะดุเรื่องอารมณ์ดุเรื่องส่วนมากจะดุเรื่องเวลาทะเลาะกับแม่ก็บอกเหมือนแบบดุให้เข้าใจเขาหน่อย
อืม
ดุให้เข้าใจเขาหน่อยเขามีมุมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะว่า
เขาอธิบายได้เลยเหรอ
เขาสนิทกัน
แต่หารู้ไหมลูกเนี่ยมันคือตัวกลางตัวเคลียร์
ใช่ตัวเคลียร์เดี๋ยวกูจะให้มึงดู
นี่แสดงว่าไม่ค่อยได้ระบายกับใครเลย
ไม่ค่อยได้ระบายไม่ค่อยมีรายการที่อะไรมาถามกูอย่างนี้หรอก กูวิดีโอคอลมาตอนนั้นทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกับเมียอยู่ทำอะไรอยู่ลูกเขาก็กูไม่คุยกับเมียกูก็คุยกับลูกหนูก็เล่นเขียนจดหมายหาซันตาคลอสอยู่หน้าบ้านเห็นป่ะมันจะมี
อืม
เออ
ต้นคริสต์มาส
เออเออ
อืม
เขียนว่าอะไรลูกไอ้สัตว์เขียนปีนี้หนูอยากให้ครอบครัวรักกันเหมือนเดิม <laughs> เล่นกันเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเขียนยาวเลย
อืม
ไอ้สัตว์แล้วกูจะทำยังไงไอ้เหี้ย
นี่ล่าสุดเลยเนี่ย
ล่าสุดสิอาทิตย์ก่อนเนี่ย
อืม อืม
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ถ่ายไว้เนี่ยตาเนี่ยมึงดูตามันสิไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้แล้ว
เขาทุกข์ไง
กูจะทำยังไงอ่ะ
เออ
กูก็ต้องดีกับเมีย <laughs> สงสารลูกไอ้สัตว์
ใช่
อันนี้คือทริคเลยรู้ว่ากูแพ้แน่
กระชับมิตร
กระชับนี่เลยแต่กระชับนี่รู้ว่าตาอย่างเงี้ยกูแพ้
อืม
เออ
เนี่ยตาอย่างเงี้ยกูแพ้เลย
ตาเศร้า
ตาเศร้าอย่างเงี้ยกูแพ้เลย
อืม
อืม
กูก็แบบไอ้เหี้ยคักไว้
แล้วก็กลับไปก็ดี
ตาเศร้า
กลับไปก็ดีกัน
ถ้ามีอะไรให้นินทาเมีย มันจะมีมุมอะไรที่เล่าแล้วแบบขำๆอะอะไรที่มันแบบน่าเมาอ่ะ
ถ้าให้นินทาเมียเหรอเรื่องฮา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 จริงๆก็คือเขาก็เป็นคนขี้เมาอะไรอย่างเงี้ยปกติไอ้เหี้ยขี้เมาปากบิดปากเบี้ยวแต่เป็นคนที่ไม่เก็บอาการเวลาขำแล้วจะชอบขำคือเป็นคนที่ขำเวลาเห็นคนอื่นเจ็บตัวเช่นกูแม่งมีครั้งหนึ่งกูแม่งเดินออกมาแล้วกูล้มหน้าฟาดปึ้งอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
ไอ้เหี้ยมันจะขำแบบตลกแบบท้องแข็งขึ้นบนรถมันขำแบบ มันมีความสุขกับการเห็นกูเดือดร้อนมันมีความสุขกับการเห็นกูเดือดร้อนหรืออะไรที่กูเจ็บตัวอย่างมันจะตลกมันไม่รู้เป็นแต่ว่าเรื่องข้อดีเขามีเขาก็ค่อนข้างมีเยอะพี่รู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะยังไงนะเขาคือหัวใจของบ้าน
อืม
อืม
เขาคือตรงกลางระหว่างลูกกับทุกคน
อืม
อืม
ทุกคนจะรู้สึกว่ารักเขา
อืม
มันจะ
อืม
มีอะไรบางอย่างนี่เป็นบุคลิกอะไรบางอย่างที่ทำให้ลูกกับสามีรักเขามากเขาจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางตรงนั้นเสมอแล้วมึงเข้าใจคำว่าหัวใจปะคือ
อืม
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่อยู่บ้านอ่ะลูกเช่นเขาไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย ทั้งลูกและผัวจะเหงา
อืม
มันจะรู้สึกว่ามันจะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เลย
คิดถึง
มันจะคิดถึงหรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบว่ามันไม่มีเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเช่นแบบไปเที่ยววันสองคนกับลูก
อืม
แล้วเขาจะรู้สึกว่าทำไมแม่ไม่อยากให้แม่มาด้วยเนาะคุยกันแบบถ้าแม่ไอ้เหี้ยไปเจออะไรอร่อยหรือเจออะไรแล้วจะคิดถึงเขาเสมอเขาจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทุกคนเอาไว้ลูกก็จะกอดแต่เขาผัวก็จะกอดแต่เขา
อืม อืม อืมอืม
น่ารักอ่ะ
มัน เราก็ด่ามันไปเยอะแหละแต่ว่า เข้าใจมันตบหัวแล้วลูกหลังวะ ไม่ไอ้เหี้ยมันไม่ยังไงกูกลับไปกูก็เดือดร้อนเหมือนกัน
พี่วางอนาคตไว้ไง
พี่วางอนาคตไว้แค่จริงๆก็พี่ว่าลูกคนเดียวโอเค
อืม
อนาคตพี่ก็อยากให้เขามีอิสระในความรับผิดชอบมากขึ้นแหละสำหรับภรรยานะ
อืม อืม
ลูกพี่ไม่ค่อยห่วงลูกพี่ว่า ลูกพี่คุณภาพดี
เออ
ลูกพี่ค่อนข้างมีความคิดความอ่านนี่มี attitude ที่ดีแต่ว่าพี่เป็นห่วงภรรยาเพราะว่าอย่างที่บอกเราเอา
เออ อืม
gap หาเขาไป10 ปี
อืม
แล้วมันจะเป็น gap สำคัญในชีวิตที่มันสนุกมันก็จะแบบ
อืม
อืม
มันไม่ใช่วัยมหาลัยมันคือวัยจบใหม่ที่กำลัง
อืม อืม
จะต้องทำพี่อยากให้เขา หนึ่งคือไม่เรียนก็หาอะไรทำที่มันเป็นของเขาเพราะจากนี้ไปลูกก็จะมีแต่โตขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ลูกก็จะมีแต่ไปจากครอบครัวเราไปมีแฟนไปมีเพื่อน
อืม อืม
จากนี้ไปพี่ก็จะแก่ลง
อืม
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะดูแลเขาได้ถึงเมื่อไหร่
อืม
พี่อยากให้เขามีอะไรทำทำอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงลูกละเพราะที่ผ่านมา24 ชั่วโมงเขาเป็นของลูกตอนนี้พี่อยากเอาเวลาคืนเขา
อืม
อืม
ตอนนี้พี่อยากให้เขา
เปิดร้านเหล้า
เป็นไปได้ไอสัตว์ไอเหี้ยแม่งมีแต่เมียกูแดกเลยเนี่ย
อ่ะ
เอ้ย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 เหี้ยเหี้ยเหี้ย
อะไร อะไรอ่ะ
เหี้ยไปโดนอะไรไม่รู้ไอสัตว์เดี๋ยวนะ
อ่ะ
อ๋อน่าจะโดนปุ่มไม่เป็นไรพี่พอ
เออเออเออ เออเออโทษโทษโทษ
อะไร
นั่งเลยนั่งเลย
แล้วพี่เคยคุยไหมสองคนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราแก่แล้วเราจะอย่างนี้อย่างนี้มีไหม
จริงๆอะพี่อยากกลับเชียงราย อยากกลับไปอยู่เชียงรายแต่เขาไม่เอาแม่สองแม่ลูกนี่ไม่ติดใส่ติดแกม
อืม แล้วเวลาพากลับไปไงเวลาพากลับเชียงรายไปไง
อะไรนะ เขาอยู่ได้แป๊บๆแต่เขาจะไม่ได้อยากจะไปอยู่แบบแก๊ปยาวๆเลยเขาไปเที่ยวแบบ5
อืมอืม
วันอะไรเงี้ยโอเคไม่เคยไปพาไปอยู่ยาวๆแต่เขาบอกเลยว่าลูกกูเนี่ยกูถามตั้งแต่เด็กเลยนะ5 ขวบหนูชอบหนูมีความสุขอะไรหนูมีความสุขกับห้องมืดๆเพลงดังๆไฟแวบๆไอ้เหี้ยกูรู้อนาคตลูกกู
เอาละ อืม
ว่าอ๋อไอ้สัตว์แม่งพ่อแม่มึงเจอกันใน demo ไอ้เหี้ยแม่งไม่พ้นแน่ๆเลย
แต่ว่าเวลาไปคอนเสิร์ตเขาชอบเขา enjoy ไหมพี่
ชอบเขา enjoy แล้วเขาก็อยากเป็นนักร้องนะเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าหนูมีความฝันว่าหนูอยากร้องเพลงหนูชอบร้องเพลงหนูชอบเต้นหนูชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมก็ดูเขาไปคอนเสิร์ตเกาหลีค่อนข้างบ่อยนะ
แม่เขาพาไปทุกอย่างเรื่องบ้าผู้ชายก็บ้าตามแม่นั่นแหละ
ลูกผมก็เป็นโอ้พี่เอาไปเอาอะไรล่ะ
เหรอ แล้ววงอะไรวงอะไร
จริ
ฮะ
งวงบัสมีนวงบัสวงอะไรนะล่าสุดอะไรที่เขาไปเกาหลีอะ
ลูกว งบัสโอ้โห พิมพ์วสุด T-pop T-pop นะ
Stray Kids ที่เขาชอบ
สเตอ๋อชอบ Stray Kids เหมือนลูกเมียกูเลย
เออ เอาเหรอ
เมียกูชอบฮยอนจิน
นั่นแหละคนเดียวกัน
นี่ไงครอบครัวเรา
แจ๊ดอะรับไม่ได้ที่จะต้องเอารูปผู้ชายคนอื่นมาแล้วเพื่อเซอร์ไพรส์ลูกเดินเข้ามาในห้องแล้วลูกกรี๊ด
วันเกิดผมจัดให้ลูกผมหมด
ฮยอนจินทั้งบ้านเหรอ
ทั้งบ้าน
มึงรู้จักฮยอน
ตอนปัจจุบันนี้ฮายอนจีนยังอิงเสาอย่างนี้เลย
<laughs> คิด Stray Kids เหรอไอตัวเล็กอะนะ
ใช่
มันซื้อไอ้กระบองล่วงหน้าเกื
ฮยอนจินอะ
บง
เกือบปีอะ
อบสองเกือบประมาณเกือบปีอ่ะมันซื้อกระบองล่วงหน้า
คุณรอเพื่อจะดู Stray Kids ที่ผ่านมา
อืม
ใช่
แล้วตอนเขาเจอฮยอนจินบนเวทีเขายังไง
ก็กรี๊ด
คิด
หนักมากเลย
อ่ะมุมมองความรักของพี่ถ้าอยากจะบอกผู้ชายที่กำลังเคยเสเพลอะไรอยู่ตอนนี้แล้วก็ใครที่กำลังเป็นเหมือนพี่ในตอนยุคนั้นอ่ะที่กำลังแซดกำลังอย่างเงี้ยมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยบอกให้ใคร เลิกเหล้าหรืออะไรนะเพราะว่ากูว่าคนอย่างกูมันต้องเลิกเพราะมันเป็นอย่างนั้นคิดออกไปบางคนกินได้เขาก็ไม่ได้เป็นอ่ะมึงยังกินได้มึงกับแจงกินได้มึงก็ไม่ได้เป็นเหมือนกูคือมึงควบคุมได้แต่ว่าไอ้เหี้ยมันมีคำกล่าวหนึ่งว่า ดอกไม้คนเราบานไม่เท่ากัน คือกูอ่ะเป็นคนอย่างที่บอกอกหักแล้วอกหักเล่าอกหักแล้วแล้วโดนทิ้งแฟนไม่รักแฟนมีคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วกูคิดว่าไอ้เหี้ยมันไม่มีจริงหรอกกูคิดว่ามันไม่มีจริงหรอกความรักแต่ไอสัตว์เชื่อกูเถอะว่าวันหนึ่งอะดอกไม้คนเราแม่งมันจะมีวันบานของมันวันหนึ่งมันจะมีวันที่เราจะมีความสุขของมันขอแค่อดทนรอวันนั้นมันจะมีวันของทุกคนอยู่อย่างนั้นในวันนี้ ครอบครัวกูไม่ได้ perfect แต่ไอ้เหี้ยกูว่ากูวันนี้กูมีความสุขมากที่กูไม่มีความสุขที่สุดที่ที่กูมีความสุขที่สุดมันคือเตียงที่นอนด้วยกัน3คน และลูกนอนตรงกลางคือบ้านจะแค่ไหนนะมีที่อะไรกูแม่งขอแค่เตียงเนี่ยแม่งในห้องนอนเนี่ยที่แม่งนอนด้วยกัน3คนคือกูเหนื่อยขนาดไหนตรงนี้คือที่ชาร์จแบตกูแม่งเสียใจเลยมาแม่งกลับมาลูกบอกไม่เป็นไรเพิ่งปิดบริษัทไปลูกกูแม่งลูกบอกไม่เป็นไรเอาใหม่นะ <laughs> สัตว์คือมันแค่นี้เลยไอ้เหี้ยแม่งทุกคนพลาดได้ป้าป๋าทุกคนพลาดได้ไอ้เหี้ยลูกแม่งปลอบแล้วแม่งไอ้เหี้ยคำปลอบเด็กๆซื่อๆไอ้เหี้ยมันแบบ
มันบริสุทธิ์
มันบริสุทธิ์แล้วมันไอ้เหี้ยมันชาร์จ กูไม่ได้รู้สึกว่าอ๋อโอเค มันไม่ได้มีเป็น life coach ที่อะไรลูกปอบเมียปอบคือมันขอแค่นี้เองกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูเสียเหี้ยอะไรไปกูขอแค่ไอ้เตียงเดียวที่ยังได้นอน
ด้วยกัน
3คนกูรู้ว่า
ความสุขจริง
ใช่แล้วกูรู้ว่ากูจะสร้างใหม่ได้กูขอแค่ไอ้เหี้ยกูไม่เสียสิ่งนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอะไรสำคัญที่สุดครอบครัวที่แม่งยังได้นอนด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันอิ่มได้หลับด้วยกันนอนลำบากได้ลำบากด้วยกันไอ้เหี้ยวันนี้ก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่ว่าไอ้เหี้ยมันก็สบายขึ้นนะแต่ว่ามันก็ไอ้เหี้ยมีอุปสรรคมีเหี้ยอะไรมากูรู้เลยว่ากูมีที่บ้านกูอยู่กูมีลูกเมียกูรออยู่ต่อให้แม่งไม่ต้องเป็นบ้านนี้ก็ได้เป็นกันออฟเป็นเหี้ยอะไรก็ได้กูรู้ว่ากูกลับไปแล้วกูเจอเขารอนอนหลับอยู่กับกูอยู่ตรงนั้นกูโอเค นี่คือเรื่องที่แม่งสำคัญที่สุดในชีวิตกูละ
อันนี้ก็เหมือนมางานแต่งผมพี่แค่ เซ็นแค่นั้นเองอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
รายการนี้ F8 เขาเป็นคนคิดเหรอ
ผมคิด คิดอะไรเป็นที่ไหนพวกเนี้ยพี่ มันดีได้เพราะผมนี่แหละ ไม่สนิทบินบวกก็ผมคิด
เหรอ
มันรู้แค่ทางภาพ
โอ้โห
เด็ก อ่ะคราวนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะอ่ะอ๋อ
ชำรวยไอ้เหี้ยไม่งานแต่งเหรอ
อุ้ยเขาเตรียมของด้วยอ่ะ
สุดยอดเลยจักรพงศ์บรรเลง
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปกระตุ้นช่อง channel เขานะตอนแรกเขาบอกเราว่าอะไรนะแจ๊
ใช่ไหมที่เขาไปถ่าย
ตอนแรกเขาบอกว่าอะไร
เขาไม่ชอบออกหน้ากล้อง ผมเวลาจะถ่ายเขาเนี่ยเขาจะไม่ออกนะ
ไม่พี่ไม่พี่
แม่งไอ้เหี้ยทีไปสัมภาษณ์ MV ช่องตัวเองแม่งโหนั่งหล่อเลยนั่ง
ไอ้แจ๊คเขาดูทั้งวันเลย
เขาชอบเขาภูมิใจ
ไม่เขาแค้น
เหี้ยที่ของกูไม่ยอมออกเหี้ย
อะไรวะ
อะไร
โอ้ยเฮียมีค่ากับกูมากเลย
ไม่ใช่
LP 770 โอ้ยเฮียซึ้งป่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันกระดาษห่อ
โอเคชัย อ๋อเหรอโทษ
อันนี้อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้ย แล้วทำไมไม่ใส่กรอบมาให้พี่ก๊อฟอ่ะ
โอ้เซ็นก่อนอ๋อเขาจะให้เซ็น
อ๋อเซ็น
อ๋อ
ก่อน
ก่อนแล้วเอาไปใส่กรอบ
ไอ้เหี้ย tie-in เพลงไอ้เหี้ยมุก tie-in เขารวยไอ้สัตว์ tie-in โอ้เขามุกเขา
เออ พี่
tie-in แม่งสุดตีน
เฮ้ยเพลงนี้ไม่ต้อง tie-in แล้วเพลงมันมาอยู่แล้ว
โอ้โหนี่
อื
8วันนี้ 8 ล้าน
ม
2แล้วเดี๋ยว10 ล้านแล้ว
เออ
อ๋อเหรอจะ 10 ล้านแล้ว
ร้านก็
เออจะ10 ล้านแล้วก่อนสิ้นปี10ล้านแน่นอน
เหรอ เห็นไหม อ่า
ร้านเหลือร้านปลาหมึกอีกร้าน
โอ้ เหี้ย
มา
direct by จักรพงศ์บรรเลงนี่ไอ้เหี้ยแม่งสุดตีน พ่วงกับผู้มีพระคุณของกูเมื่อกี้แม่งไอ้เหี้ย แม่ยายครูทำกับข้าวให้กินแม่เป็นคนที่ไหนบอกเป็นคนพะเยาไอ้สัตว์บอกแฟนเก่าผมก็คนพะเยาเอ้ยนี่
เออ เอ้ยเมียคนไหนวะเฮ้ยพี่
ไอ้สัตว์ เอาแล้วไอ้สัตว์อันนี้ออกอากาศไม่ได้ของจริงไอ้เหี้ย
จากนี้เดี๋ยวไปใส่กรอบให้ก๊อฟนะ
เอาวันนี้สนุกสนานนะคะขอบ
เอามา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ไอ้เหี้ยมา
เดี๋ยวต้องจอดรถถ่ายไหม
อะไรนะ
เออฟีดเพลงมากี่คน
300กว่าคนแล้วผมรอของ JSPKK เขาส่งเทียบเชิญผมไปฟรีแล้ว
เอามาพี่มาถ่ายรูปกัน
เอามาค่ะ
มา
พอลอยสองใบเหมือนเดิม
ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ไปพี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่กอฟมาก
เจอกันขอบคุณ
นะคะ
นะครับ
มาก
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาส่ง
พบกันใหม่นะครับผมรสวิวาครับ
รถวิวาครับ
ครับผมจ้า
สวัสดีครับ ครับ